เข้าบนล่างเหนือเมฆนีออน สูตรเดินดี สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขนี้นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่มอนก็จะมีชุดแนวทางเด่น ประจำงวดวันที่ สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาอัปเดตมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ พบกับแนวทางแรกกันเลยค่ะ แนวทางชุดแรกค่ะ เป็นแนวทางของแอดไทยลีลานะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ เด่นที่ สอง ตัวล่างนะคะ เด่นที่ เจ็ด และ แปด ค่ะ ชุด สอง ตัวล่างค่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า นะคะ ชุดตัดค่ะ สอง ตัวล่างนะคะ ชอบ หนึ่ง หก และก็ สาม หก นะคะ ฟันที่ สาม หก ค่ะ ชุดรองให้รองที่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด และก็ สาม เก้า นะคะ สาม เก้า ก็เป็นชุดเน้นอีกเช่นกันนะคะ ระหว่าง หก กระดกเป็น เก้า นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่แนวทางของเหนือเมฆนีออนนะคะ ท่านผู้ชมผลงานดีสูตรเดินดีนะคะ ให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ เหนือเมฆนีออนค่ะ ให้ชุดตัวเลขสองตัวบนตรงๆมาที่ หก เจ็ด หก สี่ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ สอง แปด เจ็ด สอง สาม และ สอง เจ็ด นะคะ ก็ให้เน้นไปที่ สี่ เจ็ด สี่ สาม และ แปด เจ็ด นะคะ สำหรับชุดเน้นค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่า ชุดที่ไม่เน้นก็มาได้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็มาชุดที่ไม่ได้เน้นให้นั่นเองค่ะท่านผู้ชม สำหรับชุดล่างนะคะ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ล่างตรงๆค่ะ ห้าแปด ห้าสาม ห้าสี่ เก้าแปด เก้าสาม และ เก้าสี่ นะคะ ให้เน้นไปที่ ห้าสาม ห้าสี่ เก้าสาม และ เก้าสี่ ค่ะ ต่อด้วยชุดเหนือเมฆล็อกบนนะคะ ที่เป็น หน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นชุดเครื่องบินนะคะ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ ค่ะ ล็อกบนชุด สาม ตัวที่ สามแปดเจ็ด นะคะ ชุด สอง ตัวเป็นเลขล็อกล่างนะคะ ให้ที่ ห้าแปด ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของปู่คำนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็ให้เข้าที่ ห้าเก้า นะคะ เป็นตัวกลับล่างนั่นเองค่ะ มาดูงวดใหม่นะคะ แนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พย หกสี่ ค่ะ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชุด สอง ตัวค่ะ สองสี่ สองหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง หกสี่ และ หกหนึ่ง นะคะ ต่อกันที่ชุดเลขฝันของลูกหลวงพ่อโสธรนะคะ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ ชุด สาม ตัวฝันได้ที่ เจ็ดสามเก้า นะคะ สอง ตัวก็คือ หกแปด ค่ะ แล้วก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาไหมนะคะสำหรับ หกแปด ค่ะ ตามกันต่อที่แนวทางของแอดเหนือค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ ห้าเก้า นะคะ เป็นตัวกลับล่างค่ะ มาดูงวดใหม่นะคะ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ ค่ะ ชุด สอง ตัวนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สองเจ็ด และ สองสอง นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของลุงนินนะคะ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ รัฐบาลไทย เด่นบนที่ สี่ และ เจ็ด นะคะ ชุด สาม ตัวค่ะ สามเก้าสี่ ห้าหกสาม และ เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ สอง ตัวค่ะ หกสาม เจ็ดห้า เก้าสี่ นะคะ ชุดล่างให้เด่นที่ สาม และ เก้า ค่ะ ชุด สอง ตัวนะคะ ศูนย์สาม หนึ่งสาม และ เก้าสาม นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดบ่าวกระโดนนะคะ ทางช่องบ่าวกระโดนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็เข้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ สามเจ็ด นะคะสำหรับแนวทางของบ่าวกระโดน งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ ชุดตัด สอง ตัวบนและล่างนะคะ ชุดเต็มทั้งหมดให้มา เก้าศูนย์ หกศูนย์ หกเก้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด และ เจ็ดแปด นะคะ เขาก็ให้เน้นไปที่ หกเก้า และ เจ็ดแปด นะคะสำหรับชุดเน้นๆค่ะ ค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางของบ่าวกระโดนนะคะ ท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณแนวทางมากๆเลยนะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขปลดหนี้งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ให้เข้าที่ ห้าเก้า เป็นตัวกลับล่างนะคะ มางวดนี้ค่ะ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ชุด สาม ตัวบนให้มา เจ็ดหกสอง และ เจ็ดหกห้า นะคะ หากชอบก็อย่าลืมที่จะนำไปตัด สอง ตัวด้วยนะคะ ชุด สอง ตัวล่างค่ะ ให้มา สาม ชุดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดห้า นะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่ เก้าห้าสอง ตัวล่างตรงๆเลยนะคะสำหรับแนวทางชุดล่างค่ะ รัฐบาลงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะคะ ชุดฟันล่างให้ฟันที่ เก้า ค่ะ ชุดสองตัวให้ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก และ เก้าเจ็ด นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดใบฟ้าค่ะ ใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เช่นเดียวกันนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ชุด สาม ตัวให้มาที่ เจ็ดสี่หนึ่ง ห้าสี่เจ็ด และ ห้าเก้าเจ็ด นะคะ สองตัวล่างค่ะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม และ เก้าเจ็ด นะคะ ค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ เห็นไหมคะว่ามีสูตรสอง สูตรนี้ชนกันที่ เก้าเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชม เก้าหนึ่ง นะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดต้นนะคะ ปีศาจสุราเลขเด่นบนล่าง ชุดเด่นล่างตรงๆให้มาที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง และ เก้าแปด นะคะ เม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่ง นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับชุด เจ็ดแปด ก็จะตรงกับแนวทางของบ่าวกระโดนอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะมาอีกไหมนะคะ สำหรับ เจ็ด ค่ะเรามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดปู่ สี่ห้า นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ สิบหก พยหกสี่ ชุด สาม ตัวบนตรงๆให้มาที่ เจ็ดห้าสอง นะคะ เก้าห้าสอง ค่ะ ห้าแปดสอง และ ห้าแปดเจ็ด นะคะ เขาก็ให้เน้นไปที่ ห้า เจ็ดห้าสอง นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เราก็มาดูกันที่ล่างตรงๆบ้างนะคะแอดปู สี่สิบ ให้ชุด สอง ตัวล่างมาที่ สองห้าห้าเจ็ด นะคะ ให้เน้นที่ ห้าเจ็ด ค่ะ สำหรับบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสองศูนย์สี่ นะคะ สำหรับใบนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ แอดปู ห้า ก็ให้เข้าที่ห้าเก้า นะคะ เป็นตัวกลับล่างนะคะ ให้ล่างตรงๆ เก้าห้า ก็เข้าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ปากกาสองสีนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ให้ชุดตัวเลข สามเจ็ด เข้านะคะ ท่านผู้ชมเป็นชุดเน้นด้วยค่ะ แต่สำหรับชุดที่แม่มอนเอามาฝากก็จะไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมไม่ใช่ชุดนี้นะคะ ชุดนี้แม่มอนบ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะงวดนี้เจอมาแล้วก็เอามาฝากนะคะ สิบหกพยหกสี่ชุดสองตัวนะคะ ให้ที่ เก้าสาม และ ศูนย์สาม นะคะ เขาก็ให้เน้นไปที่ ศูนย์สาม นะคะ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ชุดตัวเลขแนวทางของอาจารย์แทนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็ให้เข้าที่ สามเจ็ด นะคะ เป็นชุดบน สามเจ็ด ตรงๆนะคะ มาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ สิบหก พย หกสี่ นะคะ ฟันธงหวยไทยค่ะ เป็นชุดบนและล่างนะคะ ให้เด่นที่ เจ็ด ค่ะ ชุด สอง ตัวนะคะ สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด และ หกเจ็ด นะคะ แม่มอนก็สตันไปหนึ่งวินะคะ ท่านผู้ชมเนื่องจาก เห็น สามเจ็ด อีกนะคะ ค่ะ แล้วก็มารอลุ้นกันนะคะว่าจะมาอีกไหมนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ